จากคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกันนะคะ อันแรกนี้เนี่ยจะเป็นแว่นตาวอลมาร์ทนะคะแจกฟรีทั้งหมด หมื่นห้าพัน ชิ้นค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใส่นะคะ ต่อมานะคะสำหรับอันต่อมาเนี่ยจะเป็นกระเป๋าคาดอกนะคะ เป็นสีดำเหลืองค่ะแจกฟรีทั้งหมด หมื่นห้าพัน ชิ้นด้วยกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใส่นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะจะเป็นกระเป๋าฟักทองนั่นเองค่ะ อันนี้น่ารักมากๆนะแจกฟรีทั้งหมด หมื่น ชิ้นด้วยกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใส่นะคะสำหรับแบบเนี่ยที่แจกของฟรีทั้งหมด สาม ชิ้นเหล่านี้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย Walmart Discovery นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์มาไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยบริเวณตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นของฟรีค่ะ เป็นกระเป๋าคาดอกนะคะตั้งอยู่ค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะสามารถรับของฟรีชิ้นนี้เนี่ยได้ฟรีนะคะ เมื่อการกดไลค์ map ของเขาเนี่ยครบนะคะ จนถึง หมื่นสองพันห้าร้อย ไลค์นะทุกคน ซึ่งณตอนนี้เนี่ยใกล้จะถึงนะคะ ทุกคนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีแถบบอกอยู่นะ เมื่อการกดไลค์ map ของเขานะคะ ครบจนถึงจำนวนที่เขากำหนดแล้วเนี่ยเรานะคะสามารถกดปุ่มตัว E เนี่ยเพื่อรับของฟรีกันได้ง่าย ๆ ตรงนี้ได้เลยนะทุกคน ก็แนะนำนะคะว่าให้เข้ามาเช็คเรื่อยๆนะ เพราะว่าของฟรีเนี่ยรับง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะสำหรับวิธีการรับแว่นตาฟรีเนี่ยทางด้านล่างนะคะ จะมี quest ค่ะ สามารถกดเข้ามานะคะ แล้วก็มาดูได้เลย วิธีการนะคะเราเนี่ยจะต้อง nominate ค่ะ เป็น UGC นะคะ แตกต่างกันเนี่ยในแต่ละ department นะคะ ให้ครบค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทำนะคะ ทุกคนนี่เลยกดนะคะที่ปุ่มด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดต่อนะคะคำว่า map ค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะจะมี department เนี่ยทั้งหมด แปด ที่ค่ะ ทุกคนจะต้องไปให้ครบนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มไปตั้งแต่ที่แรกกันเลยนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็น trending ค่ะพอเรามาถึงนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยมองหานะคะคำว่า nominate ค่ะ มันจะเป็นตู้นะ ก็วิ่งเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็มากดคำว่า nominate ใกล้ๆนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยให้เลือกต่อนะคะคำว่า nominate ค่ะทางด้านซ้ายมือนะ แล้วก็เลือกคำว่า UGC ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเรานะคะจะต้องเอาพวก ไอ ดี accessory ต่างๆนะคะ มาใส่ค่ะ ใครนะคะที่หาไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ สามารถใส่ตัวเลขตามเราได้เลยนะคะ เมื่อเรานะคะใส่ไปเสร็จเนี่ยก็กด submit ค่ะ แล้วกด yes นะคะ เท่านี้เนี่ยตัวเลขตรงนี้นะคะที่มันเป็น quest เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นหนึ่งทับแปดนั่นเองทำให้ครบนะคะแบบนี้เลยทั้งหมด แปด department นะคะ ทุกคนนี้เลยเดี๋ยวเรานะคะจะไปต่อที่ department ที่ สอง ได้เลยค่ะสำหรับ department นี้นะคะ ตู้เนี่ยมันจะอยู่บริเวณตรงนี้ค่ะ ก็มากดนะคะ nominate แล้วก็มาใส่นะคะเป็นตัวเลขค่ะ กดนะคะคำว่า UGC นะแล้วก็เอาตัวเลขเนี่ยมาใส่นะคะ โดยตัวเลขเนี่ยที่มันเป็นตัวเลข ไอ ดี accessory นะคะ มันจะต้องแตกต่างกันด้วยนะคะ ไม่สามารถใส่ซ้ำได้นะคะทุกคนนี่เลย กดนะคะแล้วก็กด submit แบบนี้ค่ะ กด yes นะคะ เท่านี้เนี่ยมันก็จะขึ้นนะคะเป็นสองทับแปดเลยค่ะนี้นะคะ ทุกคนนี่ แล้วก็ต่อมานะคะทำวนไปค่ะทุกคนนะคะ สามารถทำตามได้เลยนะนี่เลยสำหรับตู้ nominate จะอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับอันที่ สาม อันนี้เนี่ยก็มากดนะคะแบบเดิมกด UGC ค่ะ แล้วก็เอาตัวเลขนะคะ เอามาใส่ค่ะนี้นะคะ ตัวเลขสำหรับอันที่สามนะคะจะเป็นอันนี้นะนี่กด submit ค่ะ แล้วกด yes นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะแล้วก็แนะนำนะคะว่าให้เช็คเรื่อยๆนะว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะทุกคน ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นเนี่ยให้ทำซ้ำนะคะ อย่างของเราเนี่ยมันไม่ขึ้นนะคะ เราก็จะมากดใหม่นะคะ นี่เข้ามาใกล้เราก็กดใหม่นั่นเองนะคะทุกคนใส่ตัวเลขไปเลยนะคะ กดนะนี่นะคะ submit โอเคนะคะ แล้วก็มาเช็คดูค่ะว่ามันขึ้นหรือเปล่านะหากว่าไม่ขึ้นเนี่ยต้องทำใหม่นะคะทุกคน โอเคทำไปแล้วนะคะ ก็ขึ้นค่ะเป็นสามทับแปดแล้วนะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำต่อค่ะเป็นอันที่ สี่ นะคะ เป็นเพชรเลยค่ะ โอเคมาถึงนะคะ ตู้ Nominate เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ค่ะ มากดนะคะ Nominate กด Nominate แล้วก็ UGC ค่ะ ใส่ตัวเลขแล้วกด Submit นะคะทำแบบนี้วนไปค่ะ นี่นะคะเราก็มาเช็คว่าขึ้นหรือเปล่า โอเค อันนี้ขึ้นนะคะ ก็ทำต่อนะคะ เป็นอันที่ ห้า ค่ะ นี่กดไปเลยนะคะ เป็น map แล้วก็อาจจะไปที่ Racing ก่อนนะคะ ทุกคนนี่เลย มาถึงนะคะตู้ Nominate ของ Racing นะคะ จะอยู่บริเวณตรงนี้ค่ะ ก็เข้ามาใกล้นะคะ แล้วก็กดค่ะ Nominate UGC นะคะ แล้วก็เอาตัวเลขมาใส่นะคะ ต่อมานะคะเราจะมาที่ Sport นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยเรานะคะว่าไปที่จุดเกิดเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็ให้กดใหม่ค่ะที่ map นะ บางทีมันบั๊กนะคะทุกคนนี่เลย กดนะคะ UGC แล้วก็ใส่ตัวเลขลงไปค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปต่อนะคะทุกคนไปที่ Town and City นะคะสำหรับ Town and City นะคะ ก็จะอยู่ตรงจุดตรงนี้เลยค่ะ เมื่อมาถึงนะคะ อยู่ใกล้ๆเลย กดต่อนะคะ UGC แล้วก็กดนะคะ ใส่ตัวเลขค่ะนี่นะคะทุกคนอ่าและการสุดท้ายนะคะ เราเนี่ยจะไปต่อนะคะที่ Beauty ค่ะ เป็น Department ที่ แปด นะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นตู้ Nominate นะคะ นี่เลยกดนะคะ แล้วก็ Nominate แล้วก็ UGC นะคะ แล้วก็กด Submit ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทุกคนทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีหน้าต่างนะคะ เด้งขึ้นมาเนี่ยที่กลางจอเลยนะ เราก็สามารถมากดค่ะตรงปุ่มด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็กดต่อคำว่า Quest ค่ะ แล้วก็ไปที่ UGC นะคะ Free GC แล้วก็กดนะคะที่แว่นตาได้เลยค่ะ เรานะคะ สามารถกดปุ่มเคลมตรงนี้นะคะ เพื่อรับของฟรีกันไปได้นะคะ เมื่อเราทำ Quest สำเร็จค่ะ ก็จะมีหน้าต่างนะคะ เด้งขึ้นมาเนี่ยให้เรากดเลขศูนย์เพื่อรับของฟรีกันไปเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับการรับแว่นตาฟรีเนี่ย ส่วนอีกอันนะคะที่มันเป็นกระเป๋า pumpkin นะคะ เป็นกระเป๋าฟักทองนะ เรานะคะจะต้องรอก่อนค่ะ ให้มันปลดล็อกนะคะ เป็น quest เนี่ยให้ปลดล็อกเป็นอีก สอง วันนะคะทุกคนสามารถรอติดตามกันได้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าของฟรีนะคะมีมาให้รับกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำคลิปสอนรับของฟรีให้ดูกันค่ะสำหรับกระเป๋า pumpkin นะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงนี้นะเดี๋ยวเจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ